ว่าโอ้ยเจ็บหลัง โอ้ยนะคะ อ๋อโอ้ยน้ำตับ โอ้ยเจ็บหลัง
สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจาก วันหยุดยาวนะครับผมวันนี้นะครับก็ เปิดงานมานะครับ เราก็ มีงานกันมาเลยนะครับ ผมวิบวับวิบวับกันเลยทีเดียวนะฮะก็วันนี้นะครับมีนัดที่จะต้องจัดส่งแผ่น สแลบปูพื้นพลาสติกมาตรฐานนะครับ ให้กับลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัดสงขลานะครับ ผมเป็นจำนวน 100 แผ่นนะครับ วันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็สเปคก็คือขนาด 30 เซนคูณ 1 เมตรนะครับ หนา 3.5 นะครับ สีดำนะครับผม ขนาด 3.5 นี้นะครับ ก็จะเป็นตัวผิวด้านนะครับ เดี๋ยวเอาหูขึ้นหน่อย เดี๋ยวหู ยับซ้ายมา ซ้ายมา โอเค โอเค นะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับผม วันนี้ ทวนสเปคกันอีกทีนึงนะครับ ก็สเปคก็จะเป็นขนาด 30 เซนคูณ 1 เมตรนะครับผม หนา 3 เซนครึ่งนะครับ 3 เซนครึ่งนี้ก็คือตัวผิวด้านแบบนี้นะฮะ ผิวก็จะออกด้านๆนะครับ จะไม่ใช่ผิว มันๆเงาๆนะครับ ก็ให้กับลูกค้าฟาร์มหมูนะครับผม ลูกค้าฟาร์มหมู แผ่นตัวนี้นะครับ สามารถที่จะใช้งานได้หลายลักษณะนะครับ ได้หลายลักษณะงานนะครับ แล้วแต่คุณลูกค้าจะนำไปใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับผม เพราะฉะนั้น เรา จะเอาไปใช้งานอะไรนั้นนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับลูกค้าเป็นหลักนะครับผม แล้วก็ ช่วยยกนิดนึงนะครับ มันอยู่ที่ว่าลูกค้าจะเอาไปใช้งานอะไรนะครับ และเราจะ ใช้งานได้คงทนขนาดไหนนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้โทรมาสอบถามนะครับ ให้โทรมาสอบถาม จะสามารถใช้งานได้ ตรงตามวัตถุประสงค์การใช้งานนะครับของ ลูกค้า ทุกท่านนะครับ แล้วก็ คุ้มค่าเม็ดเงินทุกๆบาททุกสตางค์ที่ลูกค้าที่จะต้องจ่ายไปนะครับผม เพราะฉะนั้น ผมเน้นให้โทรนะครับที่เบอร์โทร 0894497195 นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์ 0924915949 นะครับผม เรายินดีให้คำแนะนำนะครับ เพื่อที่จะ ใช้งานได้ตรงตามวัตถุประสงค์ แล้วก็คงทนถาวรยาวนานที่สุดนะครับผม เพราะว่าแผ่นสแลบพลาสติกของเราเนี่ยมันมีหลายไซส์นะครับ หลายเกรด หลายราคา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านดูแต่ราคาว่าเอาแต่ถูกๆอย่างเดียวเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าท่านใช้งานได้ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์การใช้งานของท่านนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เราไปเห็นตามท้องตลาดนะครับแล้วก็บอกที่นู่นเท่านี้เองที่นั่นเท่านี้เองผมจะบอกว่ามันไม่ใช่มีแต่เราเจ้าเดียวนะครับที่ผลิตมันก็จะมีหลายเจ้านะครับแล้วก็มันก็จะมีหลายเกรดพลาสติกหลายแบบนะครับเพราะฉะนั้น อย่าตัดสินกันที่ราคาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับมันอยู่ที่ คุณสมบัติของเม็ดพลาสติกและงานที่เราไปใช้นะครับมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับที่จะต้อง ตัดสินใจร่วมด้วยนะครับผมนอกเหนือจากราคานะครับผมโอเคนี่นะฮะ ก็ วันนี้ส่งจังหวัดสงขลานะครับเราก็ทำเป็นแผ่น เป็นมัด10แผ่นให้ลูกค้านะครับเพื่อที่จะได้ save ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายให้ลูกค้านะครับเรื่องค่าขนส่งนะครับเพราะว่าเดินทางไกลนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ที่ไหนนะครับในประเทศไทยนะครับเราสามารถจัดส่งให้ได้นะครับเพียงแต่ท่านแจ้งเรามานิดนึงนะครับผมแจ้งเรามานิดนึงว่าอยู่ที่ไหนใช้จำนวนเท่าไหร่นะครับมัดหนึ่งปกติก็จะมี5แผ่นนะครับ แต่ว่าเราก็จะทำเป็นมัด10แผ่นให้นะครับผมอย่างที่แจ้งไปนะฮะ save cost นะครับ save cost ค่าใช้จ่ายช่วยลูกค้าเป็นหลักนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมด้วยนะฮะทักทายทุกท่านด้วยนะครับพี่นกนะสวัสดีนะครับผมแล้วก็ คุณบ้านสวน ปลูกทิพย์ สวัสดีนะครับผมแล้วก็ท่านอื่นๆด้วยนะครับที่ได้รับชมไลฟ์นี้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้อง ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวต้องนำไปจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับสวัสดีครับ